ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะสำหรับใครที่จะทำการเติมเกมไม่จำเป็นต้องเป็นเกม Roblox ก็ได้นะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเพื่อทำการรับโค้ดเติมเกมกันนะทุกคนมาดูกันว่าในเดือนกุมภาพันธ์ที่ใกล้จะหมดนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใช้โค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำการรับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับวิธีการใช้โค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะการแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันนะสำหรับใครที่อยากรับนะพวกเติมเกม Free Fire ROV สามารถทำได้หมดนะครับจ่ายผ่าน True Money Wallet แค่นั้นนะครับมาดูขั้นต่ำแล้วก็รายละเอียดกันนะทุกคนว่าเราจะสามารถรับได้ตรงไหนกันบ้างนะทุกคนบางแอปบางเกมนะทุกคนก็จะเติมแค่ 10 บาทก็มี 5 บาทก็มีนะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับเกมที่เพื่อนๆทำการเล่นด้วยนะมาดูกันว่าเราจะสามารถทำการเติมได้ไหมนะทุกคนแล้วก็สามารถทำการรับได้ไหมนะทุกคนในโค้ดนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ว่าเหลือโค้ดฟรีๆอะไรกันบ้างนะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการกดไปที่ True Money Wallet กันดีกว่านะทุกตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในแอป True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าโค้ดของเรานะจะสามารถใช้ตัวไหนได้บ้างนะทุกคนแล้วก็จะคุ้มไหมนะมาดูกันนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกที่อีโมจิสีฟ้าๆตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยนะนี่อีโมจิแบบนี้นะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะหลังจากนั้นจะเจอหน้าตาแบบนี้นะทุกคนเราสามารถทำการรับนะทุกคนในส่วนโค้ดส่วนลดนะทุกคนโค้ดส่วนลดโค้ดช้อปปิ้งได้นะมาดูด้านบนกันดีกว่านะครับเราสามารถเลื่อนไปทางด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับทำการกดคลิกรับเข้าไปนะ มาดูกันว่าเราจะสามารถรับเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะ มีไหมมีไหมตอนนี้นะครับผมก็รับไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยรับมาก่อนนะครับคูปอง Google Play นะครับ Google Play Store นะครับจำนวน 25 บาท เฉพาะลูกค้าใหม่นะครับเมื่อทำการชำระเงินนะครับ True Money Wallet ขั้นต่ำอยู่ที่ 26 บาทสำหรับใครที่ยังไม่เคยรับก็ไปรับตรงนี้ได้นะนี่ตรงนี้ได้นะซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ 26 บาทมองว่าคุ้มอยู่นะทุกคนมองว่าคุ้มอยู่นะเพื่อนๆลองไปทำการรับดูได้ไปเก็บดูได้นะมาดูตัวต่อมานะครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการกดคลิกนะทุกคนเดี๋ยวกดมั่วไปแล้วทุกคนกดมั่วไปแล้วนะทำการกดคลิกนะให้ทุกคนนี้ในโค้ดส่วนลดนะครับ40 บาทตรงนี้กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับมาดูกันว่าจะเป็นเมนูแบบไหนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการนะครับทำการรับนะครับสำหรับโค้ดส่วนลดนะครับจำนวน 10 บาทนะทุกคนจำนวน 10 บาทนะครับเมื่อเพื่อนๆนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆทำการ ซื้อขั้นต่ำอยู่ที่ 20 บาทนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะจำนวน 20 บาทเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการสอนเพื่อทำการเติมนะแต่ถ้าใครอยากเติมตอนนี้ มีวิธีการเติมอยู่ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ ลองไปเติมดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำการเติมเกมอะไรก็เม้นใต้ล่างคลิปได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำการเติมให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้องทำการซื้อจำนวน1บาทนะครับถ้าใครจะทำการใช้นะครับสำหรับโค้ดส่วนลดนะจำนวน10บาทนั่นเองนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นเกมดังแอปเด็ดนะครับตัวนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยรับมาก่อนนะครับก็เมื่อเพื่อนๆนะครับทำการชำระเงินนะครับหรือซื้อเพชรพวกคูปองพวกนี้เกิน31บาทนะครับขึ้นไปนะก็จะได้รับโค้ดส่วนลดอยู่ที่20 บาทสำหรับ Free Fire นะมาดูในส่วนของ ROV กันบ้างนะครับจะได้รับโค้ดส่วนลด20 บาทเหมือนกันนะครับ ด้วยยอดชำระขั้นต่ำอยู่ที่31 บาทในการซื้อคูปองของเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยรับก็ลองไปรับแล้วก็ทำการเติมดูได้นะนี่เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่เคยเติมมาดูตัวต่อมานะครับสำหรับใครที่เป็น สายฟรีทำการเติมอยู่ทุกวันทุกวันเลยนะทุกคนมาดูกันนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะทุกคนในการลดค่าใช้จ่ายของเพื่อนๆได้นะสำหรับใครที่ใช้เกมนะทุกคนหรือใช้ True Money Wallet ในการเติมเกมบ่อยๆนะครับให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะเลื่อนมาเรื่อยๆนี้จะเจอตรงนี้นะ คำว่า คูปอง Google มูลค่า15 บาทนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับจะเจอหน้าตาแบบนี้นะเพื่อนๆก็ทำการกดซื้อตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับนะครับสำหรับโค้ดคูปองนะพวกนี้จะได้รับ1ครั้งต่อ1เดือนนะเมื่อเพื่อนๆทำการชำระเงินผ่าน True Money Wallet ทำการซื้อเกมเงื่อนไขของคูปองนี้นะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับจะได้รับนะครับสำหรับโค้ดส่วนลดจำนวน15 บาทเมื่อซื้อสินค้าใน Google Play Store นะครับขั้นต่ำอยู่ที่16 บาทเองถ้าใครจะเติม Roblox ทุกคน Robux นะพวกนี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะทุกคนเพื่อนๆจ่ายไม่เยอะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูแล้วกันสำหรับใครที่อยากเติมนะทุกคนเกมไหนเติมไม่เป็นเม้นใต้ล่างคลิปได้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเติมให้เพื่อนดูทยอยอัปเดตให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับก็รอติดตามฝากกดติดตามด้วยนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับโค้ดเดี๋ยว EP หน้านะครับจะมาทำการเติมให้เพื่อนดูแล้วกันว่าจะสามารถเติมได้ไหมนะส่วนพวกนี้นะครับจำนวนโค้ดส่วนลด100 บาทแบบนี้เราต้องทำการซื้อนะครับซึ่งไม่คุ้มเลยทุกคนซึ่งไม่คุ้มมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมเราต้องทำการซื้อจำนวน95 บาทแต่ได้รับโค้ดส่วนลดจำนวน100 บาทแบบนี้ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะในเดือนกุมภาพันธ์ก็ประมาณนี้แล้วกันเราไปเล่นดูได้นะครับสำหรับใครที่จะทำการสุ่มนี่ลองไปสุ่มดูได้นะจะมีคำว่าหมุนวงล้อ ลุ้นเงิน True Money Wallet จำนวน 50,000 บาทอยู่นะนี่จะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆก็ลองไปหมุนดูได้เผื่อได้โค้ดส่วนลดจำนวน 50 บาท 5 บาทแบบนี้หรือ True Money Wallet จำนวน 50,000 บาทก็ว่ากันไปนะสำหรับใครที่ชอบหรือใครที่จะทำการเติมก็ลองไปเติมดูได้สำหรับโค้ดส่วนลด True Money Wallet ในเดือนกุมภาพันธ์นะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนที่ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ